โสดสนิท นางเอกดังเผยสปคชายในฝันสวยขนาดนี้ไม่มีคนมาจีบ ล่าสุดเก้าสุภัสราได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ MARCHUEP 0.108 และในบางช่วงบางตอนของรายการ มาร์ชได้ถามถึงสเปคเก้า ไม่ได้มีตายตัวเลยก็คนที่แบบอยู่แล้วทำให้ชีวิตเราดีกว่าตอนอยู่คนเดียว คือเราอยู่คนเดียวเราก็มีความสุขอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีใครเข้ามาก็อยากให้มันดีกว่าตอนเราอยู่คนเดียวแต่ที่ไม่ชอบคือคนที่ไม่มีวุฒิภาวะเราทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างมองเรื่องอนาคต ถ้าคนที่จะเข้ามาแล้วมางี่เง่าหรือไม่มีวุฒิภาวะก็จะรู้สึกว่าเราคุยด้วยไม่ได้ อายุน้อยกว่าได้แต่ขอให้มีวุฒิภาวะกับพี่เกรซที่ก่อนหน้านี้มีแซวๆกันก็เป็นแค่พี่น้อง พี่เกรซไม่เคยไอเรกมาแบบส่วนตัวเลย ตอนนี้ไม่มีใครมาจีบและเราก็ไม่ได้จีบใคร เราไม่ชอบคนก่อนคนต้องเข้าหาเราก่อน มันต้องมีสัญญาณก่อนถ้าเขาชอบเรา แล้วเราก็ค่อยเริ่มทำความรู้จักกัน